คอกมอกแคกแม็กตอกล็อกแตกแหลก
อย่ามาตุ้มตาตุ้มตุ้ยแถวนี้นะ
ไปเลย โอ้ยหัวเราะชอบใจมึงชอบมากเหรอพ่อยี่หวา
เยอะ เล่นกันไปทั่ว
สวัสดีคร
ไม่ต้องมาสัวัสดีจ้ะหม่อมฉันก็บอกแล้วไงว่าหม่อมฉันน่ะชอบโจรไม่ได้ชอบเจ้าหม่อมฉันบอกเลยว่ามีแฟนแล้วนางมีแฟนแล้วอ่ะพูดรู้เรื่องไหมคนอื่นเขารู้เรื่องกันหมดแม่แม่ที่นั่งอยู่ก็
บ หยุ ด
อื้อหือ
โอ้ปิดเสียงอะป่ายังมุบมิบมุบมิบอยู่เลย เสียงมา
พระองค์อย่ามาลำละลำไหลแถวนี้หม่อมฉันบอกแล้วว่าหม่อมฉันน่ะมีแฟนแล้วหม่อมฉันน่ะชอบโจรและอีกอย่างหนึ่งพระองค์ท่านน่ะ
หยุด เสียงมา
พระองค์พระองค์พูดไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าหม่อมฉันเนี่ยหม่อมฉันุ
หย ด
และหม่อมฉันเนี่ยมัน
เออหยุดแล้ว
งงไงงงงง
โอ้ยนางระเวิกระวุนจังวะ
เอ้ย
พูดเก่งอยากจะพูดแต่เขาเดิง
เอา เออ พูดดิพูดดิพูดพูดเขา
ยังยัง ยัง
ยังอะไร
อย่ามาทำหน้ากระเหลิมแถวนี้ ไปไป
หน้าอะไรอะ
กระเหลิม
กระเหลิม
เหลิม
หน้ากูเหมือนวันเฉลิมเหรอ
ไม่ใช่คนละไม่ใช่เหลิมนั้น แล้วเหลิมกัน
กระเหลิมแปลว่าอะไรอะ
เสมอลืมนั่นนะ
โอ้โหกระเหลิมยังไม่เคลียร์เสมอลืมมาอีกแล้ว
เสมอลืมอะคล้ายๆเสมอมอนแหละ
เออ <laughs> เอาอย่าง
ใช่ที่ไหนอะ
ปีพาดหัวเราะมึงอีกแล้วไอ้ไอ้นี่เล่นลิเกเอาใจปีพาด
ไม่แต่ง
เธอต้องเป็นเมียฉัน
ไม่จ้า
ทำไมไม่แต่งกับฉันมันเป็นอะไรไม่ทราบ
พระองค์ไม่ได้ตาตี
ไป
แต่ฉันนามสกุลบารมีนะ
รู้แล้วแต่ว่าพระองค์น่ะไม่ได้ตาตีไม่ได้ปากห่อยขนาดนั้น คือนางอ่ะชอบอยู่แล้วคือนางรู้อยู่แล้วว่าต้องใช้บารมีรู้อยู่แต่ทีนี้เปื้อพระองค์ท่านน่ะคือ
เออฮะ
เขาเรียกว่าไงคือเวลาหนาร้อนน่ะจีบังพัดลมกัน
อ้าว
เข้าใจไหม
อ้วนขนาดนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้แต่พระองค์ก็น่ารักอยู่เดีย
เออเนี่ยไป
อืมแต่ว่าแต่ว่าพระองค์ไม่ได้ตาตีไง
อ๋อ
อืมนางชอบ นางชอบตาน้อย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
คอยดูเดี๋ยวกูกลับบ้านนะกูจะพูดเดิมให้เต็มเครื่องเลยคอยดูเถอะ
แม่ ทำไมอ่ะ
อืมหาพูดเดิมกันดูแม่ดูเถอะ
เออ
จ้องจะพูดเดิมกันด้วย
มึงรู้ไหมเนี่ยพูดเดิมแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
นินทา
จริงเหรอ
โง่เหยิน
ก็กูไม่ใช่คนที่นี่กูไม่รู้
เอ้า
พูดเดิม
ไม่ใช่คนที่นี่
เออ
แล้วทำไมลูกมึงอยู่นี่
เออ
<laughs> ดัน
ฮะ เล่นเล่นกัน
อ๋อไม่ได้อยู่นี่
เล่นกันทั่ว
ไม่ได้
แล้วพี่คนที่ไหนทำไมพูดเดิมได้
เออ
พี่คนที่ไหน
พี่คนมันโป่ง
แล้วทำไมพูดเดิมได้
ทำไมรู้จักคำว่าพูดเดิมแปลว่านินทา
เออ ทำไมรู้จัก
พี่จะไม่รู้จักได้ยังไงล่ะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าหับเคลียร์เลย
เออ
เดิมเนี่ยมันมาจากไหนเหรอ
มาจากโคราช
แล้วทำไมรู้จักมักจีโคราชยังไง
ไอ้เติ้ลมึงรอดเราที่นี่
พี่จะไม่รู้ได้ยังไงอะหนู
ทำไม
พี่จะไม่รู้ได้ไงพี่มีน้องสะใภ้เป็นคนโคราช
ไม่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 ขาดแก้ไม่ขาดอย่าแก้ตัวงี้แก้แก้ไม่ขาดแก้ไม่ขาด
อ๋อแกไม่ขาดใช่ไหม
แก้ไม่ขาดแก้ไม่ขาด
ก็พี่จะไม่รู้ได้ยังไงเราก
อืม็
เมียไอ้เติ้ลเขาอยู่โคราช
ขาดเลย <laughs> ขาดวิน
โอ้ยเฮ้ย
โถเติ้ลเอ้ย
มึงมึงเล่นลิเกเถอะมึงอย่าพูดเดิมกูเลย
เติ้ลไม่เป็นไรหรอกนะใครไม่เชื่อเติ้ลแล้วแต่เขาแต่พี่เชื่อ
ฮะ นี่ เชื่อเติ้ล
เชื่อว่าใช่
โอ้ยเฮ้ยสงสารมันเถอะเฮ้ย
อืมสงสารกูเถอะ
อืม
อายอย่าไปฟังนะ
มึงไม่เป็นไรดอก
มันไม่ใช่ความจริงนะตัวเอง
ลงมานี่มึงอะไปนอน นั่งไปที่เขา
มึงลุกไปเลย
ถ้าเธอไม่รักฉันฉันจะฆ่าผัวเธอด้วยนะ
อืม
เอ้า
ฉันจะฆ่าขุนโจรกฤษณะด้วย
พ่อพ่อหนีไปเด้อ นางจะนางจะจัดการตรงนี้ให้ พ่อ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 หนีไป พ่อพ่อ หนีไป
พอแล้ว เดี๋ยวฉันจะจับมันมาปาดลูกกระเดือกด้วย จำไว้
ปาดกูก่อนได้ไหมให้กูตายไปเลย ให้กูอยู่เลย
เออเออเออ
และฉันจะฆ่าเด็กวัดบุญนำด้วย
ฆ่าไม่ได้หรอก
หนูยังไงก็หนีไม่รอดจะต้องแต่งงานกับพี่
ไม่แต่ง ไม่แต่ง
ต้องแต่ง
no
yes แน่นอน
ไม่แต่ง
<laughs> ใช่แน่นอน
ใช่แน่นอนก็เขาพูด no เมื่อกี้แล้วก็ yes แน่นอน
อ๋อ อ๋อ
อืม แต่กูไม่ yes
<laughs>
มึงเล่นลิเกไม่มีความสุขเลยเติ้ลวันเนี้ยมึงเป็นอะไร
มันมันยังไงก็ไม่รู้มัน
ดูซึมซึมเนาะ
ใช่
เออ
มันเหมือนแพะรับแบบอะ
แพ้ละบาป
อ๋อนั่นแหละ
โอ้แจ๋วจริงๆถึงว่าทำไมมาเล่นโคราชทีไร
มันนี่นี่ เลย
มีแต่คนรักมันนะ
เลย
มีแม่ออกมันออกมาแม่กี้เกี่ยวกาวเลยอ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืม
อะไรแม่
แม่แม่
โอ้ยแม่อยู่เป็นตีสองฉันไม่รู้เลยเที่ยงคืนแล้วหมดเวลาทำงานฉันแล้วแบตหมดแล้ว
เดี๋ยวกูจะไปฆ่ามึงไปฆ่าให้ดูไปเลยจะแบกศพมาตรงนี้ด้วย แต่คนอย่างกูจะไปต้องไปแบบไม่ธรรมดา สาวๆลุกขึ้นยืน
เอ้า
จะทำไม
One two three
ทำไร
เรือกล้วยเขามีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับจับเอวพี่สิครับมาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะพาไปเที่ยวผับไปด้วยกันไหมครับมาโยกมาโยกเรือกล้วยเขามีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่มาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับจับเอวพี่สิครับมาโยกมาโยกวันนี้ที่ขวัญใจท้องวันนี้ที่ขวัญใจท้องเนี่ยพ่อน้องยี่หวา
โยกเก่งแล้ว
เยอะ
อ้าว
มาแล้วครับเจ้าบุญนำ
ไป
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้หักแล้วเราก็โดนเท หัวใจสิเพกรมธรรม์บ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผหักก็บ่เป็นอย่าง จบจือ
เสียงใครอ่ะ
วาสนา
จ๋า
เฮ้อ
เสียงใครอ่ะ
ไอ
เสียง เสียงเหมือน
ตามหา
วาสนาเป็นอะไร
พี่ เสียงเหมือนพี่บุญนำเลย
ใช่
ฮะ
วาสนาอยู่ข้างในใช่ไหมจ๊ะ
อยู่ข้างใน
อ้าว อาพิชอา ไม่เจอ
อ้าว ไปไหนอ่ะ
วาสนาพี่อยู่นี่
อ้าว
โอ้โห
โอ้ยอย่าไปยุ่งเลยเรื่องรักของเด็กประถม
โถ
Puppy Love
วาสนา
พี่ ตกใจหมดเลยคิดว่าพี่จะไม่มีชีวิตรอดแล้ว
พี่ก็เกือบเอาตัวไม่รอดแต่พี่เนี่ยนะตั้งใจไปแล้วชาตินี้นะพี่จะไม่ยอมตายจนกว่าจะได้กับวาสนานั่นแหละ
อืมพี่
ได้ก่อนตายก็ยังดีสักทีหนึ่งก็ได้
ใจคอนี่เนาะ
ไอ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 หนู
โอ้โห
ฮะ
ฝากไลฟ์สดด้วยได้ไหม
เฮ้ยไอ้บ้าทะลึ่งตึงตัง
อยากจะดูอยากจะติดตามนี่ดีนะที่รูปร่างของพี่นะมันคอกมอกแคกแมกคอหลอกแคแล
เดี๋ยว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 นี่
เขาถึงได้มองหาพี่ไม่เจอ
นี่ นี่มึงโคราชแท้ไหมนี่รู้ไหมนี่ว่าคอกมอแคแมนแปลว่าอะไร
คำว่าขมัวนั่นน่ะ
เออก็ใช่ไงอย่างพี่เนี่ยมันเรียกว่ากระต้อนมอนแมนกู
ก็รูปร่างคำว่าขมัว คอหลอแคแลนั่นน่ะ
กูไม่ได้ขมุกขมัวขนาดนั้น
<laughs>
โอ้ย
ทำไมพวกมึงชอบพูดภาษานี่วะมึง กูฟังไม่รู้เรื่องไม่กระจุ่มกระจิ๋มมันอะไรวะ
เออ
วาสนาน้องกระไดเนาะ ทำไมทำกับพี่อย่างนี้ฮะพี่จะตามหาเด็
ตามหาแหม
เออแต่พี่สู่กับพวกนั่นน่ะ โอ้ยพี่น่ะกิ้งกระดุนกระดินกระดอนเลย
โอ้ย แล้วจีทำไงล่ะทีเนี้ยจีทำไง
เจ้าของภาษานั่งขำ วาสนามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงฮะ
ก็เขาอะจับตัววาสนามาแต่งงานนะสิพี่
ใครใครจับตัววาสนามาบอกพี่นะพี่จะไปฆ่ามัน
แหมรูปร่างก็มีอยู่แค่นี้อย่าเก่งนักเลยองค์อัศนัยอะสิ
พี่จะไป องค์อัศนัย องค์อัศนัยเหรอ
เอาให้เดินนะให้มันให้มันก้าวยาวๆก่อนเถอะค่อยไปสู้กับเขาอะน่ะ
เดี๋ยว หนูหนู น้องน้อง น้องครับน้องครับอย่าอย่าอย่าเล่นอย่าไปเล่นตรงนั้นลูกเดี๋ยวไฟเอ่อฝนมันตกเดี๋ยวไฟมันช็อต
เออ
บอกบอกพี่สาวพี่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 ออฟบอกพี่สาวตัวเองดิ
โอ้ย ป้าตัวแค่นั้นจะให้กูเป็นพี่กูอีกนี่ เมื่อคิดได้ยังไงไอ้เติ้ล กูโตแล้วกูโตแค่นี้เอามาแค่พอเดินนะแม่เนาะ
ใช่
ก้าวหนึ่งอะไหนนานเลย
วาสนาอย่ายกย่องพี่ขนาดนั้นเลย
รักไงพี่ฉันรักพี่
คนดูครับ คนดูมองเห็นหัวเข่าไหมครับ
โอ้
โอ้ย
โห ถ้ากรี๊ดดังแบบหัวเราะเมื่อกี้ก็ดีสินะ
หัว
คนบ้าอะไรจะไม่มีหัวเข่าล่ะ
หัวเข่าวอบแวบเชียวนะนู่นน่ะ
นี่มันตะตุ่ม
นึกว่าหัวเข่า
หัวเข่าอะไรจะไปอยู่ต่ำปะนั่น เจ้าอย่าสรรเสริญพี่นักเลย สมกับที่พี่ตามหาเด้งนาง
ดีใจอะสิ ก็ดีใจอะมีของดีก็ต้องอวดนะมีแฟนแบบเนี้ย
พรุ่งนี้ไปให้ไปดาเด้
โอ้ยโอ้ยพอรูปหล่อ พอกระดองหอม
อัศนัย
พอขาวโป่งอย่างขาวเด้
อะไรอะ อะไรเขาบอกกูพ่อกระดองหอมมึงเป็นไร
กระดอใครหอม
เฮ้ย
เฮ้ย
กระดอง
ของใครก็จะ
กระดอง
กระดอง
หอมละเหม็นจะตายห่า
กระดอง
เหรอ
แหมป่านนี้ก็คงไม่หอมแล้วมั้ง
นอนเลยพับเรือนอนเลยชักเนี่ย
เขาอื่นหมดแล้วตอนเนี้ย
นอนเลย นอนเลย
มึงเนี่ยฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียด
กูไม่รู้มึงก็ไม่น่าขยายความให้มันไม่ดีหรอกมึงไปขยายความซะไม่ดีเลยทีเนี้ย
กระดองกระดองกระดองใจน่ะกระดองใจ
อ๋อแล้วอะไร
กระดอง
จ้า
อัศนัยมันเป็นใครอยู่ที่ไหนบอกพี่มาเลยพี่จะไป กระโดดเตะมัน
อืม ทีนี้มึงก็โดดเตะมันเจ็บหัวเข่าแย่เลย
โอ้โห
นี่ขนาดกูกระโดดแล้วได้แค่หัวเข่าเองเหรอ
เขาเป็นพระเอกคนเดียวในคณะครับที่เวลาถ่ายรูปกับใครก็ตามเขาต้องเขย่งครับ
ก็อยากสูงต้องขย่งอยากเก่งต้องขยันนะแม่นะ
ครับผมแล้วใส่ชุดปกติเขาจะต้องใส่ส้นสูงด้วยครับผม
จะบ้าเหรอ
พอแล้วเฮ้ย
ลิเกบอแมนหมอลำเด้อ
<laughs> แต่สำเนียงใช่
วาสนาเขาว่าพี่
ก็ อย่าไปเถียงเขาเลยพี่
ชอบพระเอกตัวนี้วะหาย
เอ้า
เราจะไปเถียงเขาทำไมอ่ะ เราเถียงเขาไม่ได้หรอกเขาพูดมาก็จริงทั้งนั้นแหละ
เอ้า
แต่พี่น่ะเป็นคนดีนะ
เออ
โอ้ไม่ทันแล้วล่ะ
เอ้า
เอ้า
พี่เปลี่ยนใจพี่จะไม่ฆ่ามันแล้วกูจะฆ่ามึง
โอ้ยฉันจะ
อย่าอย่าอย่าฆ่าเธออย่างไงก็ถือว่าน้องก้องในร่างผู้หญิง
โอ้
<laughs> เออแล้วดูกองดิยาวยาว โอ้ยหม่องยาวหนูก็มีดอกแม่
หมายถึงสายตา
โอ้โหนี่ให้กูเตี้ยไม่พอให้กูแก่ด้วย
กูไม่เชื่อดอกว่ามึงยาวมาเย็นนี่มึงยังเยี่ยวรถหัวที่โปรตีนอยู่เลย
ดาด เออก็ฝนตกมันหนาวอ่ะ พี่จะไปฆ่ามันไอ้อัศนงอัศเนียไหนพี่ไม่กลัวทั้งนั้นแหละแต่การไปของพี่พี่จะต้องไปแบบไม่ธรรมดา
พี่จะไปแบบไหนอ่ะ
หนูไปประจำที่หนูเลย
ไม่จริงๆไม่
ชัยยามิตรชัยเหรอ
ลีดพร้อม
โอ้โห
แค่ตัวก็ไม่ธรรมดาไปไม่ธรรมดาอีก
โอ้ย เอาแล้ว เอา
สามสี่ เธอโยกอยู่ในฟลอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนเซ็ตยออ่ะหันหลังมาถึงตอนที่เธอเหลียวอ่ะไม่เสียวถ้าผมหรอกเธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนเซ็ตยออ่ะหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวไม่เสียวถ้าผมหรอก
จบไปแล้วครับจากการแสดงของลิเกเด็กวัดสระแก้ว ต่อไปนี้ท่านจะได้ดูของจริงครับที่ท่าน ฝันหาและทวินหามาตั้งนานพระเอกคนนี้ไม่เคยทำให้ชาวโคราชผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียว เขาคือลูกของท่านหลานของคุณ พบสัมผัสครับกับพระเอกมากด้วยความสามารถหน้าเวทีพระเอกนิสัยดีมีใจปะทุน้องนุกฤษดา จาระบี
โอ้โหอีเติ้ลเฮ้ยชิบหาย น้ำในบึงนั้นมันกระชอน
แน่
กระชอกกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึงตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้
แย่
ร้องไห้
เขาคิดถึงมึง
ร้องไห้คิดถึงเมียนะครับ
กูลืมเนื้อ
อ้าว โถนึกว่าคิดถึง
แล้วกูก็ต้องร้องไห้อีกอย่างหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ไอ้บุญนำแม่งเอาเพลงกูไปแล้ว
อ้าว ไม่นัดกันวะ
โยกอยู่ในฟอร์เนี่ยกูเตรียมมาแล้วเนี่ย กูก็ต้องมาหาเอา แม่งจะเล่นเฉลิมชัยแม่ก็ไม่รู้จักแน่
แล้ว
กูเครียดเลย
ทำไมไม่เล่นที่แม่รู้จักล่ะ
เล่นใครอะอ๋อกูรู้แล้ว
เออ
ลิเก ไทย ใจ ถึง
คุณคุณว่ะ
ศรรักอีกหนึ่ง ลิเกไทย เพราะมีผลงาน
อีพ่อ
ทันสมัย
พ่อเสียงเสียงแหบ
ดารารุ่นวัยแหลกลุนนะ ลูกยาโม เมืองเสมา ผลงานคุ้มค่า เนรคุณ
เฮ้ย
อะไรอะ
ใช่ที่ไหน
คุ้มค่าเงินคุณ
ผมว่างานของคุณคุณค่าเงินคุณ
อ๋อ อันนั้นนิสัยเติ้ลมัน
ใช่
<laughs> นี่แหละนิสัย นิสัยลูกมันอ่ะอีกสองเดือนเดี๋ยวออกมา
อู้นอนคุยกับพ่อแก่ดีกว่าว่าไงพ่อ
ปานัน ปานัน พรุ่งนี้กูเสียงแห้งแน่ โอ้โห
อุ้ยแทบขาดใจ
ปานัน
นะ
ปานัน
นะ
เฮ้ย เราจะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
นี่มันโคราชไม่ใช่สุพรรณบ้านพี่
ใช่พี่
พูดได้ไหมล่ะ
พอได้อยู่
เออ
อ่ะเจ้าเปิดมา
นะ
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ช่วยดึงไปเลยเขาจำนางมาที่นี่ก็นี่น่ะแล้วนางน่ะก็ให้นางแต่งงานตะเขาที่นี่น่ะ
ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาจะไปฆ่าพี่แต่ว่านางก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปกันไหนเขาไปแล้วเขาบอกว่าจะเอาขาพี่เอาหัวพี่มาไว้ตรงนี้เจ้าน่ะที่เป็นง่อยน่ะเขาเดินไปเป็นง่อยตรงนู้นน่ะพี่แล้วเขาก็เดินไปใช่ไหมเขาบอกว่าเอาเถอะนะมึงเถอะเดี๋ยวกูจะไปฆ่าแฟนมึงไม่ให้คอขาดกระเด็นไปเลยคอยดูเดี๋ยวกูจะเอาหัวเอาหัวแฟนมึงแล้วมาตั้งตรงนี้เลยกูจะบอกให้กูบอกมึงให้ไว้นะมึงอะต้องเป็นเมียเจ้าเท่านั้นมึงอย่าเป็นเมียโจรโจรอย่างมึงนะมันกระจอกงองอยมึงจะไปเป็นเมียไงไม่ให้กัดก้อนเกลือกินมันว่าเงี้ยพี่ ไปด้วย
เป็นไง
ไปด้วยพี่ไปจัดการมันด้วย
เออพี่โน เมื่อกี้
เออมัน
อะไร
พูดว่าอะไรเนี่ย
เอ้า
ก็พูดมาตั้งนานไม่รู้เลยเหรอพี่
นี่
อีนี่ก็ถามแปลก
เออ
แล้วหนูจะพูดยังไงอะพูดยาวขนาดนั้นแต่ฟังไหมล่ะ
ทีละคำแกก็ช่วยแปล
พี่รู้แล้ว มันมีคนจับเจ้ามาจากนี้มันจะเอาสักกุไลแทงน้องใช่ไหม
มึงคำพูดคำไหน
เฮ้อ
กันไหนไงสักุไรอ่ะสักุไรอ่ะ
มันไม่มีสกุไลมันมีแต่ว่ามันบอกว่ามันจะไปฆ่าพี่มันจับน้องมากุงนี่แล้วมันก็บอกว่ากูจะไปคอปาดคอแฟนมึงให้ขาดกระเด็นเลยกูจะบอกให้รู้ มันพูดเงี้ย
พี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย พี่ตึ๊บเลยอ่ะแบบอึ๊บเลยอ่ะวันเนี้ย
ทีละคำทีละคำพูดทีละคำ
มันบอกว่า มันจับนางมากันนี่ มันจะให้
กับใครอ่ะ
นาง
กับใคร
จับนางมากันนี่
นี่ไหนอ่ะ ใครวะ
ไม่ใช่จะบอกว่าจับ
ที่นี่ที่นี่ที่เนี่ย
อ๋อที่นี่กันนี่
ใช่
กันนี่คือที่นี่
ใช่
อ่ะ
แล้วก็บอกว่า คอยดูเถอะ กูจะไปฆ่าแฟนมึงกูจะฟันคอแฟนมึงให้ขาดกระเด็นเลย
มันจะไปฆ่าพี่ด้วย
ใช่
ฆ่ากันไหน
จักแล้ว
มันจะแทงจักแร้พี่เหรอ
เฮ้อเฮ้อไม่ใช่มันจะฟันคอพี่
ก็จักแร้ไง
พี่ถามนางว่ากันไหน จักแล้ว จักมันไปไหนจักแล้ว
นี่คงคิดว่าผมแกล้งงงไงเด็ งงจริง
จักแล้วก็คืออะไรอ่ะ
จักแล้ว
จักแร้ไง
จัก
งั้นเจ้าเนี่ยรออยู่กันนี่เดี๋ยวพี่จะไปกันไหนไปแทงจักแร้มัน
ไม่ได้ใกล้
โอเคไหมแบบเนี้ย พี่พอจะเป็นคนโคราชได้ไหมมีคำว่าอะไรอีก
เออสอนสอนสอน
ฮะ บอกว่า อะไรเอ็กแค่นี้ มึงพี่ไปมึง มึงอย่าเสมอลืมตะกูนะ
เออ
ไอ้อัศนัย
ถ้ามึงขี้ลืมนะใช่ไหม
เฮ้ย มึงอย่าทำเสมอลืมตะกูนะ ว่าไง ปึ๊บ มึงไม่ต้องทำตะเงอะตะเงิน
แม่งอัน
กูจะขามึงตัวนี้แหละ
ผัว
แม่พี่
อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยเนี่ย
เออ แสดงว่าต้องเป็นผัวใครตังเงอกับตังเงินเนี่ย ต้องเป็นผัวใครสักคนหนึ่งอะ
แปลไทยเป็นไทย
มันมีคนจับเจ้ามา
ใช่
แต่เจ้าฟังพี่ดี เดี๋ยวพี่จะไปกับตะเงอะตะเงิน
ใครวะ
ไปจับตัวมันไอ้คนขี้ลืม
เออ
กระหึ่ม มึงอย่ามากระหลพี่ไปถึงพี่ไป
ถ้ามันกระหลึมอ่ะ
เออ กูจะกูขามึง
มึงไปได้ไหมเดี๋ยวกูลอยนี่ เอาไหม
พี่ไปจัดการมันเลย
จะไปที่ไหนถูกล่ะมันอยู่ที่ไหนล่ะ
เดี๋ยว จักแล้ว เอ้า
จักรแล้ใครอีกอะ
ตักแล
จักแล้ว จักแล้วจักแล้วแม่จักแล้วแปลว่าอะไร นั่น
ก็ จักแล้วเนี่ยมันต้องแปลว่ารู้แล้วหรือเปล่า ก็จักแล้วรู้แล้ว
เอาไม่รู้แล้วพูดกันได้ยังไง
เอางี้จักแล้วแปลว่าอะไร แม่คนโคราชยังไม่รู้เลย
เออ ใช่พี่
พูดไม่มั่วเนี่ย
ไม่ใช่จักแล้ว
ก็นี่ไง
เอาถามแม่ถั่ว
แม่จักแล้วแปลว่าอะไร
เออ
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้แม่แย่เลย
ถ้า
แม่
แค่นั้นแหละไป
แม่ต้องแม่ต้องเป็นเมียตะเคิมตะเขออะไรกันแน่เลย
ตะเงือตะเงือน
ตะเคิมมาไง ตะเคิม
ตะตะเค
ตะเคิมเติมสินเหรอ ตะเคิมตะเคิม
การที่มาเล่นลิเกที่ภาคนี้มันก็ ไม่ง่ายเลย ไป พี่จะไปฆ่ามันวันนี้แต่เจ้า
ไปด้วย ไปด้วย
พาพี่ไปด้วย
ไปไหน
จักแล้ว
เออ
เชิญ
เอา พี่ยังไม่รู้เลยพี่จะไปไหนพี่จะพี่จะไปกันไหนเนี่ย
จักแล้ว
เอา ไปก็ไปเอา
ไป เอาอะไรอ่ะ
นั่นเด
นั่นเด
แม่ง ออฟเสียงสวรรค์ทำกูได้แล้วก็ได้เสียด้วย กูรู้แล้ว
เอาพี่ลองที่
อ่ะหนูลองมา
เอา
เอา
เดี๋ยวจะไปวันนี้แหละมึงคอยดูนะ
เออเออคอยดูอยู่
กูจะไปให้
อ่าอ่าจัด
กบสองตัวนั้นให้เรียบเลย
นี่เอาเอาให้อยู่เลยเอาให้อยู่เลยล่ะ
เอออยู่แน่วันเนี้ย
เอา
อ่ะร้องมา
เออกูจะร้องอะไรวะไอ้ต้น แล้วกูจะร้องอะไร ไปดิ
ไอ้เติ้ลมึงคอยดูนะ
เออ
วันนี้แหละไอ้ตะเคิกตะเคิงอะ เจอกูแน่
เอา
มึงดู
เออ
จำไว้ พี่ออฟรุ่งฟ้า จำไว้เลย เอาร้องมา
ท่าน เอามึงพาเขาไปด้วย
ร้องมาดิ เรื่องที่พูดรอนานแล้วเนี่ย นัดกันไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
คือนี่นึกเพลงอะไรที่มันอยู่ในหัวแกร้องออกมาเลยที่มันอยู่ในหัวแกร้องเลย
เออ
มันอยู่ในหัวที่มันอยู่ในหัวตอนเนี้ยแกพูดมาแกร้องเลย
อะไรวะ
แกร้องเลยที่อยู่ในหัว
ลง
ไอเติ้ลนะเป็นผัวขวัญใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เติ้ลนะเป็นผัวขวัญใจ
ไม่ใช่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 
อันนี้ก็ได้ได้
เอาเอาเอาเพลงที่มันอยู่ในหัวเราอะตอนเพลงแรกพอคิดออกปุ๊บแกร้องเลย
ได้เรื่อยๆร้องมาเลย
โอ้
เออ
แฟนพี่เด้อน้องแฟนพี่เด้อน้อง ขอร้องอย่ามาสวน สวนขึ้นมา กูเตะขาดถึง เบิ้งนี่แม่แฟนไผ่บวงไผ่มัน
อ่ะ เดี๋ยวพี่ร้องต่อ
เออเอา แฟนพี่เด้อน้องแฟนพี่เด้อน้องขอร้องอย่ามาสวนสวนขึ้นมา กูเตะขาดถึง เบิ้งนี่แม่แฟนไผ่ของใครก็ห่วง
เออจะยาวดิเดี๋ยวจำไม่ได้
ห่วงอะไรไง ได้บัตรเคย ใครได้บัตรใครเอาลองวะ แฟนพี่ด้น้องแฟน
แฟนพี่เด้อน้องแฟนพี่เด้อน้อง
ขอร้องอย่ามาสุด
เออเดี๋ยวร้องได้เดี๋ยวเดี๋ยวร้องได้อยู่ แฟนพี่เด้อน้องแฟนพี่เด้อน้องอย่าร้องอย่าสวน
เฮ้ย
ถ้าศูนย์มาศูนย์ศูนย์แปดสี่สี่ห้าหกศูนย์แปดสี่สี่ห้าหกกูแตกอาจครึ่ง
สวนขึ้นมา
ไป
มึงคุยแต่เขาไป
ไม่เออ
เอามึงลอง
ไม่ใช่ค่อยเด้อไม่ใช่ค่อยเด้อค่อยบ่ใช่ พูดขึ้นมากูเตะขาดครึ่ง ไม่ใช่ค่อยเด้อไม่ใช่ค่อยเด้อกูบ่แมน มึงพูดขึ้นมากูเตะปากแตก ไม่ใช่กูเด้อ กูบ่ได้ทำเด้อ
แต่กูว่าใช่แต่กูว่าใช่แต่กูว่าใช่ หัวขวัญใจแน่
ไม่ใช่ค่อยเด้อไม่ใช่ค่อยเด้อไม่ใช่ค่อยเด้อ
แต่กูว่าใช่แต่กูว่าใช่
แต่กูว่าใช่
กูบอก
วันนั้นกูเห็น เห็นกันไหน เอาแม่คิดดู หนูเป็นเพื่อนมัน บ้องนี่แม่
กูก็
ใครของใคร
ไม่ใช่
หนูว่าใช่
ไม่
เสื้อหนูธนาเสื้อหนูธนา
กู
พ่อเด็กในเติ้ลไอ้เติ้ลคนเดียว
มึงรอสองเดือน
วันนั้นนาวา บ้องนี่แม่ของใคร
ไม่ใช่ ไม่
ท้องไอ้ฟันแน่นอนไอ้ฟันแล้วมาท้องกับใคร มันท้องมึงแน่นอน
เอา
อันเนี้ยใช่เลยคนนี้แหละกูว่าใช่เลย
เอา พูดจริงก็ได้พูดจริงก็ได้
เออ
เออ
พูดจริงก็ได้พูด
เออ
เออ
จริงก็ได้บอกเลยก็ได้บอกเลยก็ได้
เออ
หัวขวัญใจ คือตาโย
เฮ้ย
ก็มึงบอกนอนนาวา
เออว่ะ
ตาโยเปล่า
เฮ้ย
ฮะ
มึงปิดไลฟ์สดก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ใช่แต่โยเหรอวะ
เฮ้ย ไม่รู้
หาว่าไปไหล
เฮ้ยเขาสามารถเหรอ
เติ้ล
ฮะ ว่าไง
แต่ถ้าวันนั้นน่ะ
อ๋อ
เซ็นรับรองบุตรที่มหาราชนะ
เรียบร้อย มึงล้อซ่องเดือนมึงล้อซ่องเดือนมึงได้เจอ มึงล้อซ่องเดือนมึงล้อซ่องเดือนมึงได้เจอ
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วอย่าไปอำน้องหลายว่ะ
เออ